เราไม่เข้าใจว่าเขาเข้ามาในโรงเรียนได้ยังไง
ถ้าผมทำตามกฎระเบียบของโรงเรียน เรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้น
พอกลัวแล้วมันก็เริ่มไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว
ผมไม่เข้าใจ ทำไมต้องว่ากันด้วย ผมโดนทุกคนมองว่าผมอ้วน เป็นตัวถ่วงของทีม พอพวกเขาไม่ชอบผม ก็พยายามทำร้ายร่างกายผม
มึงมาผิดโรงเรียนหรือเปล่าวะ นี่มันโรงเรียนกีฬา
เขาคัดคนแข็งแรงไม่ใช่ไอ้อ้วนวิ่งไม่ไหวแบบมึง
ผมไปเห็นเพื่อนแอบสูบบุหรี่อยู่ในห้องน้ำ ผมก็เลยเอาไปบอกคุณครู พอคุณครูจัดการพวกเขาเสร็จ พวกเขาก็มาจัดการผมต่อ
เฮ้ย พอได้แล้วพวกมึง อ่ะ ของมึงอ่ะ อยากได้ก็ไปเอาเองดิ ไปกันพวกเรา
กูคิดว่ามึงจะไม่ช่วยมัน
เอาไปใส่ด้วยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรแม่รำคาญ ผมก็ไม่คิดว่าการที่ผมไม่ทำตามกฎระเบียบของโรงเรียน มันจะส่งผลเสียขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เกิดกับตัวผม มันยังเกิดผลเสียกับคนอื่นอีกด้วย
เราก็แค่เข้าห้องน้ำ มันก็อยู่ในโรงเรียน เราก็คิดว่าจะไม่มีอันตรายอะไร
นี่มันก็นานแล้วนะเนี่ย ทำไมแพรวายังไม่มาอีก ไปเข้าห้องน้ำบ้างดีกว่า แพรวาเสร็จยัง นี่มันรองเท้าแพรวานี่นา แพรวา แพรวา แพรวาอยู่นั่นหรือเปล่า หรือว่าแพรวาจะเป็นลมในห้องน้ำบอกครูดีกว่า คุณครูคะ คุณครูขาช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ใจเย็นๆค่ะน้องมุกเกิดอะไรขึ้น
คือแพรวาเพื่อนหนูค่ะ เข้าห้องน้ำไปนานแล้ว หนูตะโกนเรียกแต่ว่าไม่มีใครตอบ แต่ว่าหนูเห็นแต่รองเท้าข้างนี้ข้างเดียว หนูคิดว่าน่าจะเป็นของแพรวาครูช่วยด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าคะน้องมุกโทรหาฝ่ายพยาบาลสักครู่นะ แต่เอ๊ะ น้องบอกว่าเหลือรองเท้าข้างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวครูโทรแจ้งตำรวจดีกว่านะคะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ น้องมุกเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกันก่อนดีกว่าค่ะ เผื่อเกิดเหตุร้ายอะไรไปไปโอ้ยนี่ไงน้องมุกแพรวาเป็น
จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ช่วยด้วยค่ะ
ทางโรงเรียนวัดกลางได้ยกระดับแผนเผชิญเหตุ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ให้เกิดความปลอดภัย และป้องกันความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น โดยครอบคลุมขอบข่ายความไม่ปลอดภัยทั้งสี่ด้าน เพื่อโรงเรียนแห่งความสุข อบอุ่น น่าอยู่และปลอดภัยครับ